เพราะมีบัตรทองบัตรไรอ่ะบัตร30 บาทรักษาทุกโรค กูแล้วไป30 บาทรักษาทุกโรคนั้นในได้รอบมาใกล้รถเครื่อง ไปตึงหม้อว่าเป็นไรลุงว่าเป็นวัด30เป็นวัดนี่เอ๋ยไหมคะว่าเอ๋ย30เวลาเอ๋ยหูอือไหมว่าอือ กี่ข้างกว่าจ้องข้างออก10จำกันไหมลุงกว่าจำ30เวลาจำตาว่องแวงไหมกว่าว่องแวง กี่ข้างกว่าเจกหนึ่งที่มาบาท เอ้โบนารงตายพิษแล้ว ก้อยอะไรคนนะ30 30บาทจุนแล้ว ไม่จำรวยไรอย่าไปตื้อไปหน่อยตื้อไอ้เปียก มาตึงในห้านเด็กๆใจไว้รุ่นนี้ต่อยแต่ผมไม่ช่วย เปลือไปลักเกือกก็เลย มึงรู้ไหมคนตายเวลามาอยู่กรุงเทพแล้วดอนนี่ตายแล้วคนนึก ไอ้ดีก็ได้เป็นไงตะกี้แล้วก็ดอนไหมก็กู้คนโอ้ คอยลุยนะ ลุยแม็ดนะมึงอยากกล้องนะ คนบ้านเราวันวัยรุ่นที่นี่มันดอนนั่น รู้จักกันนะ วัยรุ่นมันตีตายแล้วว่าวัยรุ่นแถวนี้กับกูมันเป็นห่วงเพแหละ เป็นห่วง กูมาตึงเล็กเดียวพอเดินไปตึงเหยียบตีนมันพอเหยียบตีนมันเป็นห่วงมันจีหน้าตึงมันว่ามึงระวังตัวให้ดีนะ โอ้โหเอา ไม่ห่วงมันอีเตือนกูโอ้โหเอา ฮันเนอ ไปรบกันไปรบกันที่น้อยร้านค้าหนุ่มจีน ตรงน้อยในฮันนี่แหละ ร้านค้าหนุ่มจีนมันนั่งกินหนุ่มจีนกูเดินไปตึงกูตุ้ยน้ำลายใจจำ ถึงมันเลยหน้ามันหน้าว่ากูตำหนุ่มจีนนั่นใกล้นึกว่ามึงเป็นเจ้าของร้านหนุ่มจีน มึงเปลือรู้พอกูตุ้ยน้ำลายมันเลยหน้ามันว่าตึนต่ำร้อยนะลุงนะต่ำร้อยจังนะกูว่าต่ำร้อยก็กินได้หมดนะลูก บ้าแล้วเลยแบบนั้น เปื่อนที่ไต ใจรวยไร หันกินอิ่มแล้วเลยมาในหันอิ่มแล้วแม่ค้าเต็มหมด สุดยอดเลยแม่ค้าคนใต้เพมาใกล้ กูเจอไก่ตอดซ่องจินมึงแหละเคลือบช็อกโกแลตให้เรียบร้อยมึงเปลือโรเอ็นดำปี งั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนมันเลยมึง ร่อยเกิน ซื้อลูกชิ้นที่บาทได้กินรองด้วยกูรอยแข้งเกี่ยวไม่ออก ไม่รอมันอุ่นไม่ได้คืนแรกว่าพลูน แล้วรู้รอบน้อยมันโลกไอ้โลเนาะ ใช่ได้รู้รอบน้อยมันเรียกว่าใกล้ไม่ได้โทษไวเลย เพราะวันนี้วันใจเทียบแล้วแล้ว ถึงเทียบไม่ใช่ลงรูเดิมมัน หน่วยนึงไม่ทำแต่ว่าครู ตั้งอยู่ในตาดกูเอาถ้วยน้ำจิ้มกรอบกว่าน้องแต่งตั้มร่องรอยพอ รถนู่ก็จอดอยู่ไกลได้แหลนกันแล้วจ้ะเดี๋ยว กินไว้หมดก่อนอ้าว ได้เรื่องเป็น แต่นุกไปหน้าจริงคำว่าศิลปินเรามีความสุขความบันเทิงหมอไม้ ขอบคุณมากครับวันนี้โดย พี่เจ้าเว้งพี่เจ้าเว้งนี่ก็ ตอนนี้ตันไปดูแลเรื่องรถไต่ตั้งให้นั่งหนองเดียวได้เล่นคืนนี้พี่น้องปรบมือให้กับพี่เจ้าเวงนี้สักทีเดียวกับแฟนครับที่เคารพขอบคุณมากครับ พี่เจ้าเวงขอบคุณมากพี่น้าของตัวเองให้รอดนะพี่ ใจเพื่อที่มีปัญหาเรารับก่อน น้องแกป้านักเลงไปคุมดูแล รถไต่ตั้งนู่นไล่แล้ว ขอบคุณหมากับนะรถไต่ตั้งเตะไล่ให้กูบอกแล้วเพื่อแคบเราแล้ววันเถียงไม่เกี่ยวกู ไล่คนแล้วพอแรงแล้วรบไหนนั่ง คอยไล่คนจันยาโลคน ว่ากันไม่ไล่ให้ไม่ใจแล้วนั่นอย่าไปย่อยทำไมใจบ้านเราเรื่องวะกรุงเทพมัน บนนี้มันตีตายนะกูตายแล้วกันแล้วโยก็ใจไหลได้เอ็น นี่ปีแก้วกันช่วยเรือ ปีแก้วจากจองจ้ำกับ ผู้จัดการควายข้าวนะครับนะ ผู้จัดการควายข้าวปีแก้ว อันนี้คุณจุลพล เลอวิชิต
มึง เห็นแล้วมาปุ่นแก้วตันพลตำรวจที่กีรินมาแล้ว
เห็นแล้ว
มึงแรงกับแกทีว่าคว้าให้กูเป็นนักเก้าแล้วจ